เอาละครับ มาแล้วครับ ช่วงเวลาของเราตอนนี้เรามีกล่องสุ่ม Zunggag ครับ ราคาเท่าไหร่ล่ะครับโอ้เราไม่ขายครับ เราแจกครับ วันนี้เราก็ได้เวลาประกาศของในกล่องสุ่ม Zunggag นะครับ รวมถึงผู้โชคดีได้รับรางวัลด้วย ใครจะได้กล่อง2กล่องนั้นไป มาคอยติดตามชมกันครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ของรางวัลสำหรับกล่องสุ่ม Zunggag เนี่ยผมก็ใช้วิธีหาเอาจากลังที่เคยสั่งมานะครับ คราวนี้มาลื้อเจอลัง H ลัง H ก็มีรถน่าสนใจเยอะนะครับ นี่2คันแรก ผมก็คิดว่า เอ๊ะเพิ่งทำคลิปฟอร์มบอทไปเราแจกฟอร์มบอทดีไหมอยากได้ฟอร์มบอทกันไหมเนี่ย นะครับเจอฟอร์มบอท2คันพอดีจากนั้น แจกอะไรอีกดี Draftnator ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะครับ มา Toyota Celica แจกคันนี้ดีกว่าฮะ Toyota Celica 1คันนะครับฟอร์มบอท2คัน แล้วก็อีกสักคันหนึ่ง ไหนลองหยิบมาดู Honda Civic Si แต่ว่า แหมรถญี่ปุ่นมีไปแล้วคันหนึ่งอาจจะไม่เป็นรถญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ เอาคันไหนดีครับ Audi Avant RS2 นะครับแหมก็ไม่ใช่รถญี่ปุ่นตามสไตล์ เผื่อมีคันอื่นอีกลองลื้อๆดูนะฮะ รถแบบไม่ใช่รถการ์ตูนแล้วก็ไม่ใช่รถญี่ปุ่น Mercedes-Benz 500e โอ้คันนี้ก็สวยนะใช้ได้นะครับ ดูดีเลย ยังไม่ถูกใจครับมาอีกสักคันAudi Audi มี2คันนะครับเราอีกคันหนึ่งเราแจก Audi แล้วกันนะครับ แหมทั้งหมดก็4คันนะครับที่เราจะแจกกันวันนี้ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับยังไม่หมดนะครับของที่เราจะแจกอันนี้คนที่1จะได้ซอมบอทกับ Toyota Celica นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะเราไปลุ้นเอาแล้วกันตอนแกะกล่องนะครับ แล้วก็ นี่แพ็คเสร็จแล้วครับ คนที่2จะได้ Audi นะครับกับซอมบอทอีกเช่นเดียวกันนะครับ ซอมบอทผมมีเยอะผมก็ขอแจกหน่อยแล้วกันเนาะ แบบนี้นะครับแพ็คเสร็จแล้ว คราวนี้ แหม ของน้อยไปไหมฮะ เราเพิ่มของพิเศษได้สักอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาอะไรดีฮะ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์นะครับที่ส่งมาจากอเมริกา เนาะผมก็ไม่รู้เมืองไทยมีขายไหมแต่ว่าให้ไปแล้วกันครับในแพ็คนี้มีสติ๊กเกอร์3แผ่นนะครับ จาก Hot Wheels ครับแหมก็เป็นที่ระลึกนะครับ อ่ะกล่องที่1มีสติ๊กเกอร์อีกไหมเนี่ยกล่องที่2มารอดูกันครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นกล่องที่2นะครับ มีสติกเกอร์อีกแพ็คหนึ่งให้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่ระลึกจากช่องเราครับ ใส่แพ็คเรียบร้อยแล้ว ใครจะเป็นคนได้กล่องนี้ล่ะ นี่นะครับ แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกล่องมีรถ Hot Wheels 2คัน แล้วก็มีสติกเกอร์กล่องละ1ชุดครับ มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ ก็คือเวลาประกาศรางวัล มีผู้ร่วมสนุกทั้งหมด 61 คนนะครับ เราก็ใช้กงล้อวิเศษอันเนี้ยหมุนหาผู้โชคดีครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ของเราไปอ่ะกล่องที่1ครับ คุณสเมียนอฟนะครับ ยินดีด้วยครับ เหลืออีกกล่องนึงเดี๋ยวปั่นอีกรอบนึงนะครับ ปั่นแล้วครับแหมใครจะโชคดีกัน มาลองดูนะครับ ครั้งที่2ครับ คุณ Say Hi Bank นะครับยินดีด้วยนะฮะ ทั้งสองคนไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวจะมีกล่องพัสดุไปส่งที่บ้านนะครับ อย่าลืมรับแล้วกันครับ แล้วก็ช่วยถ่ายรูปของที่ได้รับนะครับ ส่งมาทาง inbox ของเพจ Hot Wheels Hunter ให้หน่อยนะครับ จะขอบคุณมากเลย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe นะครับ ช่อง Zunggag เผื่อคราวหน้าผู้โชคดีจะเป็นคุณนะครับ และใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ